สบายดีตอนแรกทุกคน มื้อนี้จ่อยก็สิมาไล่ตัวควายเมือนา มาฮอดเฮือนแล้ว เฮาจะเบิ่งตะเว็นตกดิน โอ้ เกือบบ่ทันเห็นแหม ตะเว็นตกดินโคตรไว โอ้ย ฟ้าวแฮง ว่าตะเว็นมันตกดินโคตรไวเลยมื้อนี้นะ โอ้ย ตะเว็นแดงแดงช่วงนี้ เพราะว่ายามนี้ยามนั้น ยามเข้ายามฮ้อนแล้ว ตะเว็นเริ่มแดง มันก็ลงไวๆเนี่ย แล้วให้ไปไล่ตัวควายเมือแลงบัดนี้สิ เฮามาฮอดเฮือนมื้อแรก พอไปอยู่เวียงจันทน์ตั้งโดนหลายมื้อ เป็นสิบมื้อ หากลับมาเฮือนมื้อนี้ มา ลาง ลาง ลางไว้หมดนะ มาจำเช้ามา ลาง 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 ลางมา ควายก็บ่ฮู้ความแหละ เฮาบ่อยู่หลายมื้อ ลาง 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 ลางมา ฮะ มาจำเช้ามา เอวมา ลาง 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 มา ค่ำแล้วมา เฮาบ่ได้อยู่หลายมื้อ ควายก็บ่ฮู้ความ <laughs> แต่ว่าบ่ฮู้ความเนี่ย เว้าลางมันก็เมือเลย มาตามทางมัน นี่ ยามนี้หญ้าบ่ค่อยหลาย แต่ว่ามันก็ยังตุ้ยอยู่ดอกควาย แบบนี้ ลาง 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 ลางมา อุ้ย ตะเว็นตกดินแล้ว บ่เห็นแล้ว เบิ่งแหม ตะเว็นตกดินไวๆ ลาง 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 ลางมา ลาง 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 ลางมา จำเช้ามา ลาง ลาง ไอ้ โอ้ย เขาขี้เบิ่งแหม เขาว่าอันนี้แหละ เขาว่าจกเอาตับมัน เฮาสิไปจกจั่งใดให้มันได้ตับ จกก้นมัน <laughs> แล้วมันดึง <laughs> สิเฮ็ดจั่งใด โอ้ย ไปจกตับมัน ลาง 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 ไอ้ อยู่เวียงจันทน์หลายมื้อ หาก็กลับมาเฮือน ลาง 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 ไอ้ ช่วงนี้ตะเว็นตกดินกะมันตกไว ก็คันว่ามันเวลาฮอดโมงมันสิตกมา มันไปโคตรไวเลย ไป ลาง ไป มาดำ ไป ลาง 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 ไป มา ลาง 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 ไป ไป บาดนี้ไป มื้ออื่นค่อยกินน่ะ ไปแม่ ลางก่อน ลาง อืม ลางไง ไป ไป อย่าไป จำเช้าไป ไปแม่ เอ๊ะ บาดนี้นะ มันคือบ่เจ็บเลยวะ เอาใหม่ก่อน ลาง นี่ ว่าลาง ให้แม่ไปดำไป ไป ลาง ไปก่อนแม่ไปล้างให้ มื้ออื่นค่อยมากินมื้อไป เมื่อกี้เราบ่มากิน เอาไหม ขด ลาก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  ไอ้ อุ้ย ว้าย มันลากเข้าไป ไอ้ โอ้ย ลากเครือยานาง มันไปลากเครือยานางอะ อุ้ย ไปส้นมันให้เยอะ หันมา โอ้ย บัดนี้ไปบ่ได้ ตัวไปบ่แม่นทางอะนะ ว่าอันนี้นะ โอ้ โอ้ย ไปดึงไอ้เด้อ เครือยานางอันขาดหมด ตอนนี้ก็คือบรรยากาศยามแลงบ้านเฮาก็สิแบบนี้ทุกคน เย็นสบาย เย็นสบายอยู่เด้ ช่วงนี้เย็นอยู่ทุกคน อากาศเย็น ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศเย็น โอ้ ตะเว็นอยู่นี่คือว่ายังเห็นวะนี่ โอ้ โคตรใหญ่เลย โอ้ ถ้าเบิ่งด้วยตาเปล่าโคตรใหญ่ตะเว็นแหม แต่ว่าในโทรศัพท์มันจะบ่ค่อยเห็นปานใด จังซี่แหละทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า เว้าแล้วกะไป บาย